สวัสดีค่ะพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้จะมาเฮ็ดยำสลัดกินนะจ๊ะพี่น้อง นี่น้ำยำสลัดที่เราเตรียมไว้มีไข่ มีถั่วดิน แล้วก็น้ำตาลมะนาว ใส่เข้าไปนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปเบิ่งส่วนผสมกันเลยค่ะพี่น้อง ใส่ผักลงไปจ้ะพี่น้อง ผักสลัดจ้ะพี่น้อง ใส่ผักลงไป ต่อไปก็จะใส่มันแกวจ้ะพี่น้อง มันแกว ไข่ มะเขือเทศ แล้วก็หมากแตงจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย และตามด้วยผัก ผักชีจ้ะพี่น้อง ผักชีหรือต้นหอมนั่นแหละ ใส่ลงไป ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่หลายๆ โลดค่ะ ยำมันก็ยุบแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป ก็ตามด้วยหมูนิดนึงจ้ะพี่น้อง บ่ใส่หลาย มักผักหลายๆ ก็ตามด้วยน้ำยำที่เรายำไว้นะจ๊ะพี่น้อง ใส่ไข่ ใส่ถั่วลิสงนะจ๊ะพี่น้อง เทลงไปเลย นี่ คนเข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง ไม่มีถุงมือจ้ะพี่น้อง คนอย่างนี้แหละ เป็นไปได้ก็อยากใช้มือจ้ะพี่น้อง มันจะได้เข้าทั่วถึง เดี๋ยวผักมันก็ยุบเอง สีน่ากินมากเลย มีประโยชน์มากเลยนะเนี่ย พี่น้องเอ๋ย ใส่มือเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ทำเฮ็ด ทำกินเองจ้ะพี่น้อง มันจะได้เข้าทั่วถึง อย่าว่ากันนะคะ ใส่มือนะคะ แต่ถ้าทำให้คนอื่นกินก็คงจะใส่ถุงมือนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ทำกินเองที่บ้านค่ะ ก็เลยใส่อย่างนี้เลย มันจะได้เข้าทั่วถึงจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ยุบแล้ว เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ไปกินกันเลยค่ะพี่น้อง แซ่บๆ จ้า ลาไปก่อนเด้อค่ะ เจอกันกับคลิปใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี